ไอ้ไอ้ไอ้อ่ะเฮ้ยอ๋อเฮ้ย อะไรนะ เสียงแหบอะเสียงแหบเหรอ ใช่แม่ งั้นมีอะไรจะเล่าให้ฟัง โอเคโอเค
ที่เสียงกูแหบเพราะกูน่ะคอแตก ถ้ามึงไม่ชอบก็ไม่ต้องเลียนแบบ
No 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 no
สไตล์บ้านนอกมันก็คงไม่แปลก มึงอยากคงมาเท่านี้นะมันแคบ ที่เสียงกูแหบเพราะกูน่ะคอแตก ถ้ามึงไม่ชอบก็ไม่ต้องเลียนแบบ สไตล์บ้านนอกมันก็คงไม่แปลก มึงอยากคงมาแถวนี้นะมันแคบอ่า
กี่สิบเพลงลองคิดดูดิทำมานานจนนับเป็นปีขี่ไม่สูงกูชอบกี่จีเอาแต่เฮาลองทำดูดิกว่าจะดังไม่ง่ายละสิกูชอบเราซีซีดีกีอะไรวะกูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยผิดเรื่องอะไรสัตว์มึงทำแต่พูดกูคิดว่ามึงโม้มันก็แล้วแต่มึงกูก็พร้อมจะโฟคำพูดกูรุนแรงจนทำมึงโมโหกูมองมึงไม่ออกมึงก็บื้อหรือโกมึงพูดปิดปากไปมึงอย่าเปิดประเด็นมึงอย่ามากวนตีนอย่ากูทีบกระเด็นทำตัวเป็นเด็กน้อยก็ไปดูเป็นเทนมันเป็นเอกลักษณ์เป็นสไตล์กูเองอย่า
มึงไม่มีสิทธิ์ที่จะมาตัดสินกูไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่อย่ามายุ่งเรื่องของกูสิ่งกูแหบสิ่งกูแตกอย่ามาเสือกสไตล์กูอย่ามาอ้างว่าวิจารณ์ที่มึงอยากกูกูไม่สนกับพวกมึงมึงจะพูดมายังไงกูจะทำให้เดือดร้อนคนเอาข้างคนใครสิ่งกูแหบมึงก็แพ้หนักกว่าพ่อมึงหรือไงถ้าไม่ชอบไม่ต้องฟังกูจะแคร์มึงทำไมล่ะ
กูบอกเมื่อกี้มึงอะทำได้เปล่า มึงทำไม่ได้มึงก็อย่าพึ่งเห่า ชนะให้ได้นะได้เปล่า มึงมีป๊อกแปดแต่กูอะป๊อกเก้า
สัตว์ที่เสียงกูแหบเพราะกูน่ะคอแตก ถ้ามึงไม่ชอบก็ไม่ต้องเลียนแบบอ่อสไตล์บ้านนอกมันก็คงไม่แปลก มึงอยากคงมาเท่านี้นะมันแคบ ที่เสียงกูแหบเพราะกูน่ะคอแตก ถ้ามึงไม่ชอบก็ไม่ต้องเลียนแบบอ่อสไตล์บ้านนอกมันก็คงไม่แปลกอ่อมึงอยากคงมาเท่านี้นะมันแคบนะน้อง
เอออยากจะบอกนะ ใครบอกว่ากูเสียงแหบหรือยังไงอ่ะ มึงจำไว้สัตว์มันเป็นสไตล์กูเองเว้ย ไอ้เหี้ย auto-tune auto-tune ไอ้สัตว์นี่แหละสไตล์กูมึงจำไว้ส้นเตเด้ย